เจอศิลปินค่ะ เจอศิลปิน และและอันทายที่ว่าพี่น้ำมนต์จะมารับไหม
งานไม่เคยเหนื่อยเลยเหนื่อยกับโบ
พี่น้ำมนต์จะมารับไหม
ว่าโบอีกแล้ว โบ ไปบริษัท
ตกใจมันเป็นคนอย่างนี้แหละ
ทายทายว่าพี่น้ำมนต์มารับไหม
มันเป็นคนตื่นตูม
ฮะ
มามั้ง
ทายดิ
แล้วก็ท่าเดียวกับที่ท่าที่น่านเลย
ไม่พี่น้ำมนต์จะมารับไหมทายสิ
ไม่มีมา
มาพร้อมกับตุ๊กตาหมีไหม
ไม่แน่ใจ ไม่ยังไม่มีตุ๊กตาเขาว่าไม่ได้ยังไม่ได้รับรางวัล
เขาต้องมีวาระพิเศษ
อ๋อตุ๊กตามามาในนามรางวัลใช่ไหม
วาระพิเศษ
อ่า คิดว่าพี่วิท้องเสีย
ป่าป่าป่า
<laughs> ถ่ายบ่อยไง <laughs> คิดว่าจะไม่ถ่ายอีกเห็นส่งกล้อง นี่คุยคุยในโทรศัพท์ ทักทายค่ะ แอบอัดคลิปลูกชายนะคะ ลูกชายหน้าสดตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้หน้าสดนะคะหล่อมาก เขาบอกว่า เออตัวหลังตัวข้างหลังชื่ออะไรเนี่ย สีชมพูหน้าเหมือน หน้าเหมือนหน้าตุ๊กตาผีเนี่ยแต่น่ารักเนาะ สาวให้หรือเปล่าเนี่ย
พี่มิว หมดนี่
ก็สาวจริง กระบี่
สวัสดีครับ
เจอกันกระบี่อ่าพี่โจ้ไปแล้วค่ะคนที่จัดการ เอาตุ๊กตาตกตกลงพี่น้ำมนต์มาไหม
ไม่มา
กำลังจะทายอยู่อ้าวน้ำมนต์ไม่มาตายแล้วทายผิด เลยอ่านชะเง้อหาเลยนะเนี่ยน้ำมนต์เคยมาบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปรอรถข้างล่างกัน
อันครับเจอกันเย็นคืนนี้
เจอกันเย็นนี้เลยค่ะ
เจอกันอีกตั้งนาน
และอันเบื่อพี่มะปางไหม
ไม่เบื่อเลย
ไม่เบื่อเลยใช่ไหม
พยักหน้าสิ พี่จะได้กลับบ้านบ้าง
เออปางไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยอ่ะ
เออ
เออ เบื่อพี่ตุ้มไหม
อะไรนะ
พี่ตุ้มเต้นเก่งไหม และและอันรู้ป่ะพี่ตุ้มพี่ตุ้มเขาเต้นท่าลุงชำนาญนะ
อ่าแน่
เวอร์ชันลุงชำนาญนะเขาเต้นอ่ะ
ลุงชำนาญได้ยังไงฮะ
เอ่อที่เป็น step step เหมือน
พี่ตุ้มมันเป็นเป็นลุงชำนาญเวอร์ชันผู้หญิงเต้นอย่างเหมือน
เวอร์ลุงชำนาญชอบใส่ชุดแดงใส่หมวกอ่ะ
เชื่อ เขาไม่มีสเต็ป
เนี่ยเวอร์ชันเดียวกับพี่ตุ้มเลย
เดี๋ยวขึ้นสองพัน
เวลาเวลา
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
เวลาเขาไลฟ์สด รอป๋าแล้วค่ะป๋าจะมารับ รอป๋ามารับค่ะ ป๋าทักทายบอกว่าถ่ายได้อีกนะ ครูเกตพวกเราขำๆกันค่ะ ความรักที่มีต่อลูกชายค่ะถ่ายไม่เบื่อ ไม่ไม่แก้ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
โอ้
โอ้ย
เอากระเป๋าแม่ไปลูก
ไปนอนหลับพักผ่อน
แม่ไปด้วย
ขึ้นรถแล้วนะคะ ลูกชาย ลูกชายขึ้นรถแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถึงกันหรือเปล่าถึงกันหรือเปล่า
คิดถึงป๋าเลยเมื่อคืนน่ะ ตอนขับรถไปส่ง
สวัสดีทุกคนนะคะ
ป๋า
แม่ไม่ค่อย
ตอนลูกชายจะกลับอ่ะป๋าขับรถไปส่งอ่ะ คิดถึงตอนนั้นเลย เพราะว่าคนขับไม่เหมือนกัน
กระเป๋าเป้ไม่เอาออกก่อน
อันไม่เอาเป้ออก
เอาเป้ออกก่อนลูก
เดี๋ยวเอาออกที่หลัง ไปแล้วค่ะ
ไม่อันบอกผมรีบขึ้นรถเร็วๆ
รีบกลัวกลัวยามไล่
กลัวแม่
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย